อ่าครับผม สดๆเลย ทาเกลือแบบจัดเต็ม หอยพร้อมครับเนี่ยสดมากเลย
ตำหอยแครง
อ่ะพี่คล้ายๆนะ
เดี๋ยวได้แล้วเลย
นี่ครับแผนกแกะกุ้งครับผมโอ้
อันนี้ปาดจ้ะ
เอาเส้นมาม่าสองห่อไปเลย
จะบหลายผลบ่
อ๋อผิกไหม
ไม่ดอกแค่นี้เอง
โอ้ภาษาคือมีน้ำมีนวลกันแต่ซุมื้อนี้
กินหลายเนาะ
กินไร
กินหลายก็อ้วนตัวแบบนี้
สวยขึ้นครับสวยขึ้น บ่ได้มาถ่ายโดน เมนูใดขายดีสุดเนี่ยนี่
คือเก่า
พี่เอา
เหมือนเดิม
โอ้ของมากแล้วก็สิแซ่บขึ้นเรื่อยๆนะฝีมือขึ้น
หืม
เร็วเกิน เอานัวๆเอานัวๆแม่นอยู่
จังห้าลูกค้าเนาะ สมมติห้าลูกค้าดิ
ยามลูกค้าเขาพร้อมๆกันอยู่รับรองปวดหัวครับ มาเบิ่ง
โอ้ ลืมโมกยังไง
ของสดๆ
อืม กะเพราไข่ดาว
จ้าแป๊บนึง
แต่ว่าอย่า บ่ต้องเฮ็ดสด เล็กน้อย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ถือโชว์ก่อนนะ
เดี๋ยวเว้ย
ถือโชว์แป๊บนึงแคปรูปไว้เถอะเอาขึ้นมาอีก เอาขึ้นอีก
เอาเอาเอา
ลงอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หันหน้าให้กล้องเลยไหมล่ะ โอเค
พอและละพอและละ
อ่านิดเดียวครับผม
คือ
บ้า
ก็เป็นไหนเสื้อขาดเนี่ย ช่วงนี้กันหนาว อันนี้แอนอยู่ เก่งเก่งลูกซื้อมาให้ดอก
ได้สูตรไหมใช่ครับก๋วยเตี๋ยวนี่
แม่
เออ
คิดเอง
สูตรคิดเอง
ทำเอง
โอ้จะได้ชิมครับผม
เบิ่งขาคือวัยรุ่นที่เบิ่งหน้าคือ
ขายถ้วยยักบาทนะครับก๋วยเตี๋ยว
สามสิบจ้ะ
สามสิบนะครับผม ขอกระเทียมเจียวเยอะๆนะ
ดังได้ยังเหมือนเพื่อนเลยล่ะ
โอ้ขอบคุณครับ นั่นแหละ
อะไรจ้ะ
เพิ่งครับอยู่นี่ที่เด็ด ใส่ซอสปรุงรสฟ้าเขียวเองเลยครับผม เทซุปครับ
ไปเมื่อไหร่จะมาจอดเก่า
อืมฉ่ำดีครับผมน้ำซุปนัวมาก
ไม่ไม่ใครเหลาอ่ะ
อุ้ยในการ
โอ้
โอ้ สดน้ำมาเศร้าเลยแบบนี้
เราต้องถามเด้อ
เป็นกุ้งสดมากเลย ปูม้าด้วย
มาเร็วตัวนั้นมากัน
อันนี้เขาก็ต้องซิมเหมือนครับผม อืม
เอานั้นมาของคนนี้มา
หืมจ๋ามาก มาครับใส่เองครับนี่ เพิ่งเจอร้านนี้นะร้านแรกครับผมใส่เองใส่หลายครับเดี๋ยวมันจะขิวที่พริกเผา
โอ้ยกุ้งกุ้งสองโลมั้ง
มันสมครับผม
เนี่ยผู้นี้นอนเลยมันก็บ่แล้วแล้วบ่ซอยเขา
ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นนัวดีครับผมสดแต่ข้อแห้งเลย
กินยามาเป็นได้ป่ะ
สบาย
ให้อยู่
ไม่เป็นไร
เล็กมือ
หาหน่อย แต่แม่ก็จะสบายก็สบายกันนอน
ผู้แพ้ผู้แพ้หรอก
เออ
ด้วยนะคอยคอยท้องมือ
ครับละลายแบบนี้
แขนกับแขนกับบ่เจ็บ
โอ้ พริกเผา
มันบริแพ้อันนี้ก็คือคืนที่สามกิโล
เราเลย
เข็มที่สองก็สิบ่นอนเอ็กเลย ไปเซอร์
สวัสดีครับผม มาครับเสร็จเรียบร้อยแล้วที่เด็ดเพิ่นร้านนี้ก็นี่ครับตำทะเล แล้วก็เมนูใหม่แนะนำครับผม ก๋วยเตี๋ยวใส่ซอสไฟเขียวเองตามสบายใจเลย ที่เด็ดผมเซ็นมามาสองห่ออยู่แล้วครับผม เครื่องปรุงเพียบ ก่อนอื่นต้อง ขอบคุณผู้สนับสนุนครับผมหวยแพงไม่ต้องกลัวครับผมบาทเดียวก็เล่นได้ครับผมแอดเลย แอด ที เอช แปดแปด
แจกก็แจก
อืม
กูสั่งเขาบอกกูอยากนั่งกูก็นั่งไหมกูจะไปเลยไม่ให้กูรู้สึกเลย
โอ้โหแซ่บมากเลยน้ำตำหุ่งไหม
กูนอนในสามคืนที่ไปมึงเด็ก กูไปนอนถ่ายรูปเนาะวันถึงว่าอะไรไม่รู้เนาะ ขามาผ่านขับรถมาให้หรอ
เป็นผูสะกวนครับผม
คนนอนไม่ได้ช่วยอะไร
ไงมาก
เจ็บหรอ กลับมาหนักกว่าสะพานกันหมด แม่คนตกออกมาเข้าไปก็คงเราไม่ได้เสียหอดบาทเพราะว่าไปคนตก เพราะว่าเป็นแผนประจำการเขาถ้าคนตกตาย
แซ่บมากครับผม
ไม่ได้เสียเขา
มีลำโพงว่าท่านป่าเหรอ
ที่นี่ออกมา
แซ่บกว่าน้ำก๋วยเตี๋ยวผมครับผมแต่คนตำแซ่บขนาด
คนเป็นสะดุ้งกันบุบบับบุบบับ ที่นี่ได้หรอ ไปอยู่บ่
กุ้งสองตัวไปเลย
พูดโควิดจะไหนไม่ดีใช้ทำไมก็ พี่ใจ
อืม
ปล่อยออก
เอามาสองก่อนนะครับเนี่ย สุดยอดเลย เคียงเสียกันหนาวเล็กน้อยฤดูนี่มันหนาวแล้วครับ หนาวมาก ตอนคืนนี่ไม่ต้องเปิดพัดลมยากเลย
แล้ว
ป่า
สามทุ่มเนี้ยเขาไปรุ่นนะ
สุดยอดเลย
จะก่อนจะฟ้องให้มีที่
บ้านเฮาเนี่ย
ก่อนต่อลงบ้านเฮา
แต่ว่านายก
บ่ได้รุ่นเนาะ บ้าบ่
คะแนนแต่ละโซนละโซนเป็นร่วมกัน
บ่ได้นะ
นายกไปนับอยู่ปุ่นอยู่อบต
นับอยู่
นายกไปวัดอยู่
ที่เจ้านับน้ำกันไปหน้าแต่ก็จังร่วมกัน
เอาว่าได้คะแนนจังไปร่วม
ไปเปิด เราโทษด้วยใจเขาก็
เอาเลยครับเอาเลยตามไปเลย
มันเป็นแต่เสีย
นายกเดี๋ยวไป
แต่มาครับผมน้ำซุปเด็ด
ยกกับผมใจจะได้
เออกูลากลำโพงไปนั่ง
เอาอยากแพ้
ยังหน่อยบ่ได้ก็ได้ได้ได้
เสียไป
อันนี้เป็นมือเรียกตังค์ครับมัน ให้เป็นน้ำใสๆว่ามีอย่างแบบ แซ่บมากเลย
ไอ้เสียมีเสียงกับเป็นเบื้องไป พี่โกแม่ย่ามา วางปวดแอวแม่ย่ามา
แม่เราบ่รู้ว่าอื่นนี่ยังบ่มีเสียง
ไม่ต้องให้กูเห็น
ว่าอื่นบ่มีเสียง
ก็ต้องเสียดอก เสียอาย
ยืมตำกุ้งสดเลย เจอก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
อายุไปสิมา ไปข้างหลังได้หมด
ตำทะเลครับ ใสๆเลย จิ้งลิง กินง่ายครับผม ถูกนิดหน่อยสุดยอดเลย เดี๋ยวนี้ที่หนึ่งครับตอนนี้ มาแรงเลยก๋วยเตี๋ยวนี้
ย่างบ่อยากเข้าบ่ย่างใส่ล่ะ
สุดยอด
ภาวะปลาเนี่ยกินเลย นิดหน่อยบ่กินหรอก นี่คุณอยู่นี่ไปทั่วคนจักไส ยกได้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมือมันเสียวลงหมดเลยอันนี้ก็แซ่บอันนี้ก็แซ่บ ลงยางละครึ่ง
แต่มีปูกับปีไว้หั่น ปูกับปี
แนะนำแบบก๋วยเตี๋ยวเมนูใหม่เพิ่น เด็ด อะไรยังมากมายมหาศาลครับผม ไปแล้วสวัสดีครับ
อยู่นี่
เออ
โอ้กักเด้อเดี๋ยวคำใหญ่ ว่าสิทำใหญ่อยู่เนาะ
<laughs> นี่คุณแม่ค้ากินโชว์ให้เบิ่งความครับผม พอเห็นโดนน่ารักเหมือนเดิม พี่น้องสาว
ยัง ยังดูเขา บ่ค่ะ
ไปแล้วครับบ๊ายบายมียังฝากวะ
บ่จ้า
ขายขายดีๆนะครับผมเดี๋ยวมาซิมไหม
แม่นมากินร้านนี้แซ่บ
โอเคครับผมไปแล้ว
เอาหมูมากินโลดจีแซ่บ
สูตรดัง
โอนแต่นอกพันหนึ่ง
บ่บ่
<laughs>
บ้าบ่มีจะได้อีนอนนั่นก็ยังยกโปอยู่
ไปแล้วครับผม